สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินดอนเมืองนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ ตี 5:45ครับ เครื่องออกประมาณ 6 โมง เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเราก็จะไปเจอกันที่สนามบินหน่วยบายประเทศเวียดนามครับ ตอนนี้ เราก็อยู่ที่สนามบินหน่วยบายนะฮะ เตรียมที่จะเข้าเมือง เราจะเข้าเมืองโดยรถ
โดย
86รถบัส86นะครับ
86เราต้องขึ้นตรงไหน
เดี๋ยวเราขึ้นไปเลยตรงนี้ได้เลย เห็นได้ว่าตรงนี้เสียงแตรแม่งดังมากแต่ออกจากสถานีมา โอเค เราจะไปเข้าเมืองกันต่อครับ ครับตอนนี้เราก็เข้ามาฝากกระเป๋าไว้ที่โรงแรมใน ฮานอยนะครับ
ร้อน มาก
โหอากาศช่วงนี้ร้อนมากครับ
น่าจะ 30บวกๆอ่ะ
ทุกคนร้อนมากเลยเดินกันเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันในเมืองนะครับ
ไปกินเฟอ10
ใช่ หาอะไรกินกันในเมืองครับ
เดี๋ยว
หาเฟอกินที่ร้าน
วิธีที่แบบว่า
2 10
ง่ายที่สุดไม่ต้องไปเสี่ยงดวงว่าจะโดนหลอกไหมก็คือ นี่ใช้แก๊ป ตัดบัตรเอา ไม่ต้องห่วงเรื่องเงินทอนอะไรอย่างเงี้ย
ราคาก็ไม่แพงมากนะฮะก็ ถือว่าโอเคเลย โอเคครับ เดี๋ยวไปกันต่อ นี่ครับ อันนี้ก็คือมื้อแรกในเวียดนามของเรานะฮะ เป็น นี่ครับ บุญจ๋า น่าจะเป็นเรียกว่าบุญจ๋านะฮะ จะเป็น หมูย่างนะครับ กินกับน้ำจิ้มออกเปรี้ยวๆ แล้วก็มีผักนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น ปอเปี๊ยะ ครับ ร้านนี้อยู่ข้างๆโบสถ์เซนต์โจเซฟ
อันนี้มากินเมื่อ
ครับ ราคาไม่แพงมากนี่นะนี่คือราคา
ปีที่แล้ว
มีหลายอย่างเลยร้านนี้
กินแล้ว
เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลอง
ลาด
มีความสุข
วับ
เป็นไงฮะ เป็นไงมั่ง โอ้งอนหลำ โอเค ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่โบสถ์เซนต์โจเซฟนะครับ จะอยู่ข้างๆกับร้านที่เรากินข้าวเมื่อกี้นะฮะ ก็ตรงนี้ก็จะมีคนเข้ามาถ่ายรูปกันมากมาย ตรงนี้ก็เป็น โบสถ์ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานของประเทศเวียดนามนะครับสมัยสงครามโลกนะครับ กลางวันก็จะแดดร้อนนิดนึง ร้อนมากเลยด้วย แล้วก็ ภาษาเวียดนามนะพูดได้นิดนึงไม่ต้องพูดก็ได้นะฮะ ถ้าเราพูดไปหน่อยนึงแล้วเขาจะพูดกลับมาเป็น10เลยฟังไม่ทัน <laughs> น้อยเลย โอเค เดี๋ยวเราไปที่อื่นกันต่อฮะ
อันนี้น้ำส้มสายชู
ครับ อันนี้เป็นมื้อเย็นของเราเลยฮะเราตัดมามื้อเย็นเลยเพราะว่า ตอนกลางวันสู้ความร้อนของอากาศที่นี่ไม่ได้จริงๆสลบเลย
สลบจ้า
อันนี้คืออะไรเกลือเหรอ
<laughs> ไม่คิดเลยว่าช่วงนี้ร้อนมากอันนี้เครื่องปรุงก็จะมีน้ำปลาเหมือนเดิมนะน้ำปลา
น่าจะเกลือ
พริกแล้วก็อันนี้อะไรไม่รู้เนี่ย
ใส่เยอะไปปะวะแดงเลย
อันนี้น้ำส้ม
น้ำส้มหนอนถั่วชูแล้วก็มีมะนาวกับพริกเหมือนเดิม แล้วก็เกลือ
ใส่พริกผงเผ็ดอยู่นะ
เหรอพริกผงรสชาติเป็นไงไหมฮะ
ใส่ไปสองช้อน
รสชาติโอเค
มันก็จะแดงๆนิดหนึ่งนะ
แบบตอนยังไม่ปรุงนะโอเค
วันนี้ที่เห็นผมตกใจเหี้ยนี่เหี้ยอะไรเนี่ย
อันนี้ผมสั่งนี่มานี่
เหมือนน้ำซุปฟ้าไทย
อ๋อ อะไรก็ไม่รู้ฮะ น่าจะเป็นเนื้อหมูกับผัดเส้นสักอย่างใส่ผัดซอส แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นหมูผัดกับข้าวฮะ
หมูน่ากินมาก
โอ้โหน่ากินมากเลยเดี๋ยวจะลองกินดูก่อนโอ้โหมันเป็นกระดูกหมูอะมันแปลกๆนะเนี่ย
อืม
อืม
รสชาติเป็นไงบ้าง
อืม
โอเคไหม
จังหวะหวานเค็มๆแต่ว่าที่ตัดมากอร่อยดีข้าวหอมมะลิมากเลย
ผักเป็นไง
ผักที่ไม่ทานต้องหอมให้เยอะได้ไหม
เมื่อผักอะไรอ่ะผัก อันนี้คือถ้ามันมีคำต่อท้ายคำว่าเหวออ่ะมันจะเป็นแห้ง ซึ่งไม่รู้ใช่ไหมสั่งมา
เหวอ
คิดว่าเดี๋ยวลองดู
ความจริง
อันนี้คืออะไรฮะเนี่ย
หมู
วิดีโอครับ
หมูย่างตะไคร้
เป็นไงรสชาติดีไหม
เดี๋ยวก่อนดิมาให้กูกินก่อนเลย
<laughs>
มันก็มีเครื่องเทศแล้วก็แต่ตะไคร้มันหยาบๆอ่ะ
ไม้เท่าไหร่อันตรงนี้
15,000 ดองตก20 บาทประเทศไทย
โอ้15,000 ดอง
แพงมาหน่อยแต่ก็โอเค
สุดยอดมากเลยฮะ นี่ฮะก็จะเป็นรอบทะเลสาบที่เขาจะเปิดให้ประชาชนทั่วไปมาเดินเที่ยวเล่นกันเป็นถนนคนเดินปิดถนนเลย เราก็มาต่อกันที่เนี่ยฮะ กาแฟไข่ครับไอ้กาแฟไข่ช็อกโกแลตไข่
เกลียดความหมูสองตัวอยู่บนโต๊ะ
หมูตามมาลาบี นี่เป็นขึ้นชื่อของที่นี่เลยว่ามาต้องมากิน ไอ้เจ้ากาแฟนี้ นะ
ข้างบนจะเป็นไข่ตี
ไหนไหนคุณพีทลองกินนะฮะ
หวานแล้วก็ มีกลิ่นไข่นะแต่ไม่คาว
มันต้องคนปะ
คือมันเป็นไข่ลอยอยู่ข้างหน้าถ้าเราคนถ้าคนมันก็จะแบบเข้ากันมากกว่า แต่กาแฟค่อนข้างเข้ม แต่ออกแต่รสชาติคือหวานเลย ครับแล้วก็มีกลิ่นไข่ขาวไข่แดงนิดนึงแต่ไม่คาว
แต่อันนี้เป็น
อันนี้เป็นช็อกโกแลต
อร่อย
ช็อกโกแลตไข่
เหมือนไอติมกาแฟ
แบบเย็น ตอนแรกก็งงว่าทำไมมันสีนี้ทีเนี้ยพอเอาดูข้างในอ่ะ คือช็อกโกแลตเขาน่าจะแบบว่าอยู่เป็นผงอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออ
อันนี้ก็
อันนี้เป็นแบบเย็นนะคะ
ราคาแก้วก็ประมาณ20,000 30,000นะฮะ ไม่แพงมาก
อืม อันนี้อร่อย really good
ผมต้องชิม
คือถ้าคนไหนกินกาแฟได้ก็คือแบบมันต้องอร่อยแล้วล่ะ
เฮ้ยอันนี้มันเข้ากันเข้ากันน้ำแข็งเกล็ดมันกำลังแบบว่า กำลังดีอ่ะมันกรุบ
อืม
อันนี้ไม่แย่อันนี้ไม่แย่
ต้องคนข้างบนอร่อยข้างล่าง
อันนี้ไม่แย่เลย
ข้างล่างจะค่อนข้างเข้มเพราะว่าน้ำกาแฟจะอยู่ข้างล่าง
อันนี้คือต้องคนใช่ไหม
ใช่ใช่ต้องคนให้เข้ากันเพราะว่าไม่งั้นมันข้างบนมันออกหวานหวานเลยข้างล่างมันจะตัวเนื้อกาแฟมันจะอยู่ข้างล่างมันจะค่อนข้างเข้ม
confirm อีกทีว่าอันนี้อร่อยมากโกโก้เนี่ย ต้องลองครับต้องลอง
ช็อกโกแลตช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต